กับสวัสดีมิตรรักเกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเวนต์ใหม่อีกตามเคย ก็จะเป็นจี้ Dark เข้ามานะครับ ก็จะมี Dark หมวกไทเทเนียมโจมตี Dark แพ็กสวิก double wing Dark หุ่นยนต์หมัดไล่กา Dark โดรนพิทักษ์ victory Dark jetpack ทาสี Dark ไพ่ทาโร่มีสปริง Dark บัตรเชิญ drop Dark อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้า ก็วันนี้ผมก็จะหาหมวกไทเทเนียมโจมตีครับ หุ่นยนต์หมัดไล่กานะครับ ก็หา หินอัญมณีแสงดาว Dark S ห้าอันนะครับ ก็หินอัญมณีแสงดาว Dark S เนี่ยก็จะเป็นการรวมเนาะ ก็หินอัญมณีดวงอาทิตย์ A บวกหาสอง แล้วก็หินอัญมณีโลก A หาสามนะครับ ก็จะรวมเป็นหินอัญมณีแสงดาว Dark นะครับ ก็ ไปจับกันเลยดีกว่า ว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่นะครับ ก็ร้านค้าแล้วก็ สุ่มจี้เครื่องรางนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ สองหมื่นสามพัน นะ ก็ขาดอีกแค่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย สองตีไป สองหมื่นสามพัน เลยก็แล้วกัน โอเค ก็ผมก็จะจับหาสิบไปเรื่อยๆนะครับ ก็นับ A สิบอันคือได้อันหนึ่ง อ๋อ เต็มพอดีเลยเนี่ย ก็เปิดกล่องสะสมคะแนนสงสัยผมสะสมคะแนนมานานนะ มันก็เลยเต็มนะครับ ก็เปิด คะแนนของขวัญก่อน คะแนนที่สะสมมานะ ก็ยังไม่ออกอะไรนะ ก็น่าจะออกยากอยู่นะ Dark เนี่ยปิดประมาณ หกพันสี่ร้อย ถึงอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ ประมาณนี้ไม่น่าจะเกินนี้ไม่น่าจะเกินอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็ หกพันสี่ร้อย บางคนก็อาจจะปิดได้นะ เพราะว่าผมก็เคยจับ Dark มาแล้วเนาะ หกพัน กว่าผมก็ปิดมาแล้วนะ ก็ Dark มันก็ความสามารถความสามารถเดิมนะครับ แค่เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้น จับต่อครับ ก็ยังไม่ออกอะไรนะครับอ่ะ มาแค่แสงนะครับ ยังไม่ออกอะไร มาไหมมาแค่แสงนะครับ ยังไม่ออกอะไรเลยนะครับ อ่ามาแค่แสงเหมือนเดิม ก็ A บวกมาหนึ่ง A บวกมาหนึ่งแล้วนะครับ หินอัญมณีดวงอาทิตย์ อ่ะยังไม่มา ก็พูดถึงจี้หมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับ เพิ่มค่าการถอยเต่าแม่นยำนะครับ ก็ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หลังสอง turn ขึ้นไปบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ป้องกัน skill บังคับย้าย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สองข้างนะ ป้องกัน skill บังคับได้สองข้างนะครับ แล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเตาแตกนะ โอกาสทำให้ฝ่ายตรงข้ามเตาแตกก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับวันนี้ผมก็จับมาคร่าวๆนะ แล้วก็หุ่นยนต์หมัดไลกา ก็ดวงอาทิตย์ก็ออกออกดีนะ หุ่นยนต์หมัดไลกานะครับ ก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เรียกถอยหน้าหลังแล้วก็อ่ะโลกมาหนึ่งนะครับ โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เรียกถอยหน้าหลัง แล้วก็โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เสกฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กาหนึ่งคนนะครับ นี่ผมได้จี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ต้องไปดูก่อน อ่ะดูผิดช่องนะครับ ไปที่อีเวนต์ ก็ผมได้ดวงอาทิตย์ มาสามดวงแล้ว A บวกเพิ่งออกมาหนึ่งอันเอ A เพิ่งออกมาหนึ่งอันนะ คือออกยาก A น่าจะออกยากนะ A น่าจะออกเอ้ย A บวกออกดีมากเลย A บวก A บวก ค่า สอง จี ก็ยี่สิบอันเนาะ คือ A บวกมาผ่านมา สี่ จี แล้ว ผมขอเปิดคะแนนก่อนนะกัน ก็คะแนนก็ ยังไม่มาอะไรนะ ยังไม่มีอะไรโผล่มาในกล่องคะแนนเลยนะ ก็หาโลกสิบห้าอันนะครับ หาโลกสิบห้าอัน หาดวงอาทิตย์ สิบอัน ก็คือ รวมเป็นหนึ่งจี้นะ ก็โอ้ดวงอาทิตย์ออกมาเกินอะ คือดวงออกดวงอาทิตย์ออกมาดีมากนะครับ ผมต้องนับโลกแล้วล่ะจังหวะนี้ คือดวง A A บวกออกมาดีเนี่ยดีนะผมว่า A บวกน่าจะออกยากนะแต่ของผมน่าจะอวยแล้วแหละจังหวะนี้ น่าจะอวยแล้วน่าจะอวย A บวกแล้ว อวย A บวกเกินอะ A บวกต้องการสี่อันนะครับต่อจี้ ถ้าจะหาสองจี้ก็ยี่สิบอัน ส่วน A ธรรมดาก็หาหนึ่งจี้ก็สิบห้าอันก็หาสองจี้ก็สามสิบอันเยอะไปไหม ก็เยอะอยู่นะเนี่ย ต่อ A ออกยากว่ะ A มาอันเดียวอยู่เลย ก็หมดไป สามพัน แล้วนะครับ A มาอันเดียวนะหมดไปจะ สามพัน แล้วยังไม่ สามพัน สองพัน กว่านะ สองพัน สองพันสี่ นะ สองพันสาม สองพันสี่ นะตอนเนี้ย พอปิดจี้หนึ่งแล้วผมจะไล่ให้ดูก่อนว่าจี้แรกมันปิดไปเท่าไหร่เนาะ แล้วจี้ที่สองมันปิดไปเท่าไหร่ก็ค่อยมาไล่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ยังไม่มีโผล่อะไรโผล่มาจากคะแนนเลยนะ ผมต้องนับโลกแล้วแหละโลกออกยากว่ะ บัญชีนี่โลกออกยาก อ่ะโลกมา โลกน่าจะสองแล้วนะไปดูใหม่ดิ โลกน่าจะสองแล้วครับ อ่าดวงอาทิตย์หาโลกโลกสองนะ โอเคตอนนี้ก็จะนับไปเลยนะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์หาโลกสองนะครับ โลกสาม โอเคโลกสามแล้วดวงอาทิตย์ห้าโลกสี่ดวงอาทิตย์ห้าโลกเริ่มมานะครับ โลกเริ่มมาแล้ว โลกสี่ดวงอาทิตย์ห้า โลกสี่แล้ว โลกกำลังตีตื้นมานะโลกกำลังตีตื้นมา จะได้ สองจี ไหมนะก็ได้ สองจี ก็ดีมากเลยนะ อ่ะ โลกห้าแล้วครับเท่ากันแล้วโลกห้าแล้ว คือโลกหกอะรวมเป็น S สองอัน อ่า ผมอยากให้ อ้าวโลกหกอ่ะโลกมาว่ะ โลกเจ็ดครับโลกเจ็ด เฮ้ยโลกโลกมาเยอะแล้วนะโลกมาแล้วนะ โลกเริ่มมาเยอะแล้วนะ อ่ะดวงอาทิตย์มาหนึ่งอัน อ่าเป็นหกหกเจ็ดนะหกเจ็ด คือดวงอาทิตย์ได้อ่าได้หกละ โลกได้เจ็ด ผมอยากให้ดวงอาทิตย์มาเรื่อยๆเลย คือโลกน่าจะหาง่ายอยู่ผมว่านะ โลกน่าจะหาปิดง่ายแค่เราไม่ปิดเราก็เติมแพ็คก็น่าจะส่วนมากก็น่าจะได้ A แหละไม่น่าจะได้ A บวกหรอก ซื้อแพ็คนะ ส่วนมากออกแต่ของไม่ดีซื้อแพ็ค A บวกไม่ออกหรอกส่วนมากนะซื้อแพ็คผมคิดว่านะ ก็ลองไปซื้อกันดูจากที่ประสบการณ์นะ น่าจะออก A เฉยๆส่วนมาก ก็แปด แปดหกน่าจะแปดหกแล้ว เก้าสิบอ่ะโลกสิบ สิบต่อหกแล้วนะ โลกติดตื้นมานะครับโลกติดตื้นมาแล้วนะ โลกติดตื้นมานะครับ สิบแล้วสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วโลกสิบเอ็ดแล้ว อ้าวโลกมาเยอะแล้วเนี่ย ก็ร้านค้าลูกอมดาวน่าจะเป็นโลกหรือเปล่าสิบสองแล้วไปดูร้านค้าลูกอมดาวก่อนว่าเป็นอะไร ร้านค้าลูกอมดาวไม่มีขายนะครับมีขายแค่แพ็คนี่เลย คือแพ็คกล่องของขวัญเลยสุ่มหนึ่งครั้ง ไปต่อนะครับ ไปสุ่มต่อ โลกเท่าไหร่แล้วล่ะโลกเริ่มมาเยอะละ จะไปนับแค่ดวงอาทิตย์ดีดีกว่าไหม ลองไปดูใหม่ก่อนอีเวนต์ เผื่อผมนับผิดไป อ๋อโลกสิบสามนะครับดวงอาทิตย์หกผมก็นับแค่ดวงอาทิตย์แล้วกัน มานับแค่ดวงอาทิตย์นะครับ สมจี้เชียงรางต่อนับแค่ดวงอาทิตย์หกละ บอกแล้วว่า A บวกน่าจะออกยากอ่ะนะ มาอีกแล้วโลกอะ โลกก็สิบสี่แล้ว ดวงอาทิตย์ยังหกอยู่เลย คือโลกจะครบแล้วอะนะโลกครบสิบห้าได้จี้หนึ่งแล้วนะ คือครบสิบห้าคือจี้หนึ่งแล้วโลกสิบ สิบหกแล้ว อ่าดวงอาทิตย์เจ็ดแล้วนะครับเจ็ดแล้วดวงอาทิตย์เจ็ดแล้ว ดวงอาทิตย์ขาดอีกไม่เยอะครับ ก็ยังไม่มา เปิดกันต่อไปครับ อ่ะโลกมาอีกแล้ว สิบเจ็ดแล้วโลกอ่ะดวงอาทิตย์ยังเจ็ดอยู่เลย ก็โลกสิบแปด โลกสิบแปดแล้วนะครับจังหวะนี้ดวงอาทิตย์แปด ก็จะปิดเว้นแล้วนะ ดวงอาทิตย์เก้านะครับไปดูก่อนว่ามันเก้าจริงไหม เผื่อมันปิดเว้นแล้ว อ่ะดวงอาทิตย์เก้านะครับโลกสิบเก้าโอ้โห โลกมาเยอะเกินนะโลกสิบเก้าดวงอาทิตย์เก้านะครับบอกแล้วว่า A บวกน่าจะออกยาก อ๋อโลกยี่สิบ วันนี้ผมก็จะปิด สอง จี้ แหละ ปิดเว้นไหมยังไม่ปิดเว้นนะครับ ก็ยังไม่ปิดเว้น อีกชิ้นเดียว ปิดเว้นไหม อ่ายังไม่ปิดเว้นนะครับ โลกเกินละโลกเกินละ ปิดเว้นนะครับ ก็ตอนนั้นมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วตอนนี้เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็ ปิด ห้าพัน น่าจะปิด ห้าพัน นิดๆนะเศษมันผมก็ไม่ไล่แล้วกันถือว่าปิด ห้าพัน จีชิ้นเนี่ย คือชิ้นแรกผมปิด ห้าพัน นะ ชิ้นแรกผมปิด ห้าพัน ก็จะไปรับให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ห้าพัน ก็รับไป หนึ่ง สอง ค่อยๆแลกไปนะครับ สาม สี่ ห้า ผมก็จะรับดาร์กหมวกไทเทเนียมโจมตีไปก่อนนะครับ มา มาดูจี้ที่สองว่าจะหมดไปเท่าไหร่ จับต่อนะครับ คือปิด สอง จี้ใน อี พี เดียวกันเลย ก็สุ่ม คือปิด ห้าพัน ก็ปิดถูกอยู่นะ ถือว่าปิดถูกนะครับ ได้เวอร์ชันดาร์กมาเลยนะ ก็ต้องการแค่แสงดวงอาทิตย์นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ มา ว่าจะหมดไปเท่าไหร่ ก็ตอนนี้นับแค่ อ่า A บวก อัญมณีดวงอาทิตย์นะครับ หาอีกสิบอันนะครับ ก็คือปิดหน่อยนะ ดาร์กปิดถูกมากเลย ก็คือหมวกไทเทเนียมโจมตีอ่ะ ใช้ได้ทุกบัญชี แล้วก็หุ่นยนต์หมัดไล่กานี่ก็ใช้ได้ทุกบัญชีเหมือนกันนะครับ ก็ดี สอง จี นี่ก็คือดีเลย มีติดบัญชีไว้คือดีมาก อ่ะ มาหนึ่ง นับไปสิบอันแล้วกัน โลกไม่นับแล้วกันนะครับ คือเกินอะโลกมันเยอะเกิน ที่ผมจะผ่านโลกไปเลย จับอย่างเร็ว ก็ยังไม่โผล่ชิ้นแรกปิดห้าพันก็ถือว่าถูกอยู่นะ แสงยังไม่มานะครับ หมดไปพันหนึ่ง ตอนนี้หมดไปพันหนึ่งละ คือปิดสองจี้หมื่นหนึ่งเนี่ยคือจะดีมากเลยนะ คืออวยมากเลยนะ เขามันปิดหมื่นหนึ่งนะ มันคงไม่หมื่นหนึ่งหรอก มันอาจจะหมื่นกว่านั่นแหละ อาจจะหมื่น อาจจะหมื่นประมาณหมื่นห้าเลยเปล่า ไม่น่าจะเกินหรอกมั้ง ว่าชิ้นแรกก็ปิดไปห้าพัน ชิ้นที่ชิ้นชิ้นที่สองก็อาจจะเจ็ดพัน ถึงเก้าพัน เพชร ก็น่าจะล็อกแล้วแหละ เริ่มล็อกแล้ว มาไหมไม่มาครับ ชิ้นหนึ่ง ไม่มา อ่ะมาแค่โลก โลกมาเยอะแล้ว ต้องการ A บวกอย่างเดียวเลย คือ A บวกออกดีมีโอกาสปิดเวทสูง อ่าโลกมาเกินนะครับ ตอนแรกโลกล็อกนะ ตอนนี้โลกมาเกิน อ่าโลกมาอีกแล้ว คือโลกมาเยอะไปอ่ะ เยอะไปอ่ะสอง ขาดอีกแปด คือเผาเพชรรัวๆเลยจังหวะนี้ เปิดกล่องขวัญ ก็ยังไม่มานะครับ ก็ขาดเยอะอยู่ขาดแปด เปิดต่อครับ อ่าจี้เริ่มเต็มแล้วเปิดมานานไป อ่ะ มาสามขาดเจ็ด เฮ้ยสองพันมาสามมันว่ะดีดีอยู่ดีอยู่ อ่ะเงียบแล้ว เนี่ยสองพันพอดีแล้วสองพันมาสามอัน เฮ้ยดีนะ ออกดีอยู่ออกดีอยู่ ไม่น่าจะเกินเจ็ดพันหรอก น่าจะเหลือเพชรอยู่หรอกหมื่นนิดๆ คะแนนเต็ม ปิดถูกมากเลยดาร์คคือดีมาก คือโอเคเลย ไม่มานะครับ ไปต่อ ก็เต็มอีกครั้งหนึ่งผมน่าจะขาย A ออก เหลือไว้แค่ A บวก เอาไว้อัพจีนนะครับ อ่ะโลกไม้เยอะเกิน โลกไม้อะ โลกไม้อะ เอ้า มาสี่แล้วอ่ะ มาสี่แล้วนะครับ มาสี่แล้ว มาห้าแล้วนะ เฮ้ยเอาว่ะ เจ็บสามพันแล้วนะ เจ็บสามพันมาห้านะ ดีอยู่ดีอยู่ ออกออกดีอยู่นะ ถือว่ามันอวยอยู่นะบัญชีเนี่ย อยู่ในอยู่อยู่ในเกณฑ์กำลังดีเลยนะครับ หาละ อ่ะ คะแนนเต็ม มิด เดี๋ยวก็ล็อกอะ ผมว่ามันมันน่าจะเริ่มล็อกอีกอะ มาหาเราก็ถือว่าดีนะ ขาดอีกห้า ใกล้ละ ใกล้ปิด สอง จี ละ ย้ายไปที่จัดเก็บนะครับ ผมก็จะขาย ผมจะขาย A บวกนะ โอ้โห สีเยอะเกิน ขาย น่าจะขาย A บวกออก เอ้ย A A ธรรมดาออกหมดเลยนะ เหลือไว้แค่ A บวกพอละ จับต่อครับ ขาดอีกหาร ขาดอีกครึ่งหนึ่ง น่าจะล็อก ผ่านมาครึ่งทางของ เจ็ดพัน แล้วนะ เจ็ดพันเก้า โอ้ ผ่านมาขอนแล้วเนี่ยว่ะ ล็อกเกิน ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว ออกไหมไม่ออกมาแค่แสง มาแค่แสง อ่ะ เกมเด้ง เมื่อกี้เกมก็เด้งนะครับ แล้วก็จะมาจับกันต่อนะครับ อันนี้ผมก็หาได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย หาอันเหมือนเดิม คือโลกมายี่สิบสามแล้ว คือมาเยอะเกิน หาอันเหมือนเดิม สุ่มต่อ คะแนนของขวัญผมก็จะเต็มอีกแล้ววะ ออกไหม ไม่ออกครับ มาแค่แสง คะแนนของขวัญเต็ม ไม่มานะครับ ยังไม่มา อ่ะ จะไปเปิดพิษ ต่อครับ ต่อ ไปต่อกันยาวๆ สองจี้เนี่ย ไม่อยากปิดเกินหมื่นเลยฮะ น่าจะดีมากนะ สองจี้ไม่เกินหมื่นนะ อ่ะ หก มาหกแล้วนะครับ อันนี้ไม่ดี ดวงอาทิตย์นะ เจ็ดอันละ เฮ้ย เกินหมื่นดิ ตอนนั้นผมมีอยู่หมื่นสองแล้ว อันนี้ก็หมื่นกว่าแล้ว สองจี้หมื่นกว่า เจ็ดอันละ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว แปดไหม ไม่แปด ขาดอีกสามอันนะ พันเก้าเนี่ย จะได้ไหม แปดอัน แปดอันแล้ว ขาดอีกสองอัน คะแนนของของขวัญเต็มอีกแล้ว มา เปิดแบบเร็วนะ ขอปิดเว้นอย่างเร็วแล้วกัน อ๋อ โลกออกมาเยอะ คือโลกออกมาเยอะเกิน แปดอันแล้วนะครับ ขาดอีกสองอันก็จะปิดเว้นที่สองนะ ก็จะได้สองจี้เลยนะ เก้าอัน มาเราไปดูกล่องจดหมายแล้ว เรามีกล่องที่สะสมมาอยู่ อ่า รับจี้เครื่องรางเลยนะครับ คือผมสะสมมากี่กล่องเนี่ย นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ สองกล่องละ หากล่อง อ๋อ ไม่มีวัสดุในอีเวนต์นะครับ ก็ไปจับต่อ ขาดอันเดียวจริงไหมวะ ก็เกมเด้งอีกแล้วนะครับ ต้องถอนการติดตั้งเราลงใหม่ปะเนี่ย ก็คือผมไม่ได้ลง Windows มานานละ แล้วก็ไม่ได้อ่า อัปเดตโปรแกรมมาสักพักแล้วนะ โปรแกรมมาเนี่ยที่ผมอัดหน้าจอ อยู่ไหนล่ะ ดวงอาทิตย์ผม อ๋อเนี่ยเก้าอัน ขาดอีกอันนึงนะครับ ก็คือไปจับต่อมันปิดเลย ร้านค้า อ่ะ ปิดเวียนนะครับ จาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ก็ปิดเวียนแล้วนะครับ จาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เนาะ ตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ปิดไปที่ หกพันสี่ร้อย นะ หกพันสี่ร้อย นะครับ ก็ดี ก็จี้ จี้แรกปิดไป ห้าพัน จี้ที่สองปิดไป หกพันสี่ร้อย ก็ถือว่าคุ้มนะ ได้มาสองจี้เลย ก็ผมก็ จะรับให้ดูแล้วกัน ก็เปิดปิดช่องอีกแล้ว ไปที่อีเวนต์นะครับ ก็รับแสงดาวดาร์กไปนะ รับวันที่หนึ่งไป รับวันที่สองไป รับวันที่สามไป รับวันที่สี่ไป รับวันที่ห้าไป อ๋อ มันมีอันนี้ด้วยนะครับ ทุกครั้งที่สะสมครบ สิบเอ็ด ครั้งจะได้รับรางวัล อันนี้เลย คือ คือรวมๆเราปิด ห้าพัน เหมือนกันนะ สองจี้นะ คือนี่ผมได้เกินมานะ คือผมได้ ยี่สิบ ก็คือได้อันนี้เกินมาหนึ่ง คือเอาไปแลกก็ได้ คืออันเนี้ย คือสะสมมา A บวกเนี่ย ให้ครบ สิบเอ็ด คัน ให้ครบ สิบเอ็ด อันจะได้นี่มาหนึ่งนะ ก็คือสมมติปิด ห้าพัน ถ้าว่าได้เลยมาหนึ่งอันนี้ผมรับไปแล้วกัน ก็เข้ามาอ่านดูดีๆนะครับ คือ จี้ที่สองอ่ะ หาแค่อัน อ่า แปดอันก็ได้ คือไม่ต้องถึงอันนั้นอ่ะ เออ ก็เสียดายเพชรไปนิดนึงนะ ซึ่งผมอ่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ซึ่งใครมาดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ แลกพวกนี้ไปก็ได้อันหนึ่งนะ ลองเรียกดู แล้วก็เข้าไปอ่านในอันนั้นดู ความสามารถเสริมมันนะ ก็จะเป็นอันแสงแห่งเกียรติยศนะ ความสามารถเสริมก็ลองเข้าไปอ่านดูนะครับ ว่ามันคืออะไร แล้วก็ลองแลกดู แล้วในทุกการสะสมก็แลกได้เลยนะครับ แต่ผมก็จะไปรับอันนั้นก่อนเนาะ ดาร์คหุ่นยนต์หมัดไล่กานะครับ ก็จี้ชิ้นที่ก็สมจี้ชิ้นละห้าพันนะเออ ไม่เกินห้าพันเลย สมจี้ชิ้นละห้าพันเพราะว่าชิ้นที่สองมันอ่ะ ทุกการสะสมเนาะ คือ สะสมเขาเรียกว่าสะสมอะไรวะ อ่าเนี่ยสะสมมาเนี่ยสิบเอ็ดครั้งก็จะได้แลกอันนี้เลยหนึ่งอันฟรีๆมาเลย ก็ดี ก็จะปิดจี้อันที่สามก็ได้นะ แต่ผมคงไม่ปิดหรอก เพราะว่าผมต้องการแค่สองจี้ชิ้นนี้แต่ผมจะแลกอันนี้ให้ดูแล้วกันว่ามัน อ่าว่ามันจะได้อะไรบ้างสิบครั้งของผมเนี่ย จะแลกให้ดูแล้วกัน เปิดดู อ่าได้แมวเหมียว คือไม่ดี อ่ะ วัสดุ วัสดุอะไรเสียหายหรือมันเต็ม อ๋อ เปิดสองอยู่ เปิดไม่ถูกมั้งโอ้ได้แต่ของกากว่ะ อ่า ได้ของกากมานะครับ ของดีสักอันเถอะมา ข้างบนน่ะ ลองเข้านินจาก็ได้อะ อ๋อ ของกากมาอีกอันหนึ่ง อ่า ของกากมาอีกอันหนึ่งนะครับ อืม ก็ยังกากอีกเหมือนเดิม ก็การสะสมโลกเนาะ คือ หมดอันสุดท้าย ก็ยังได้กากเหมือนเดิมนะครับ ส่วนหน้าตาจี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าใครใจดีหน่อยก็กดกระดิ่งให้ด้วย ส่วนอ่าอีเวนต์ใหม่มาก็จะเป็นอีเวนต์การ์ดเนาะก็น่าจะเป็นการ์ดประจำเดือนที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับ ผมจับแน่นอนจะตัวใหม่ตัวเก่าผมจับแน่นอนนะครับ แล้วก็เว้นจากการ์ดไป ก็จะเป็นจี้จะจี้ใหม่จี้เก่าผมจับทุกเว้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ